พระธาตุประจำปีเกิดสักการะเพื่อสิริมงคล เสริมดวงชะตาตามตำนานล้านนา ชาวล้านนาเชื่อว่าการเดินทางไปสักการะพระธาตุประจำปีเกิดของตนเองนั้น ไม่เพียงแต่จะช่วยเสริมสร้างสิริมงคลให้ชีวิต มีความเจริญก้าวหน้า และแคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆ เท่านั้น แต่ยังเป็นการเชื่อมโยงจิตวิญญาณของเรากับพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกด้วย พระธาตุประจำปีเกิดทั้ง 12 ปี ตำนาน ความเชื่อ และพลังแห่งศรัทธา 1. ปีชวด ปีหนู พระธาตุสีจอมทอง ไม่เพียงแต่เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเศียรเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าเท่านั้น แต่ยังมีตำนานเล่าขานถึงพระเจ้าตนหลวง ผู้ปกปักรักษาพระธาตุแห่งนี้ เชื่อกันว่าหากผู้ใดได้มาสักการะด้วยใจศรัทธา จะได้รับพรให้มีสติปัญญาเฉียบแหลม และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน 2. ปีฉลู ปีวัว พระธาตุลำปางหลวง นอกจากความงดงามทางสถาปัตยกรรมล้านนาแล้ว ยังมีบันไดนาค อันศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าเป็นทางสู่สวงสวรรค์ ใครได้มาสักการะจะได้รับพรให้มีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว และประสบความสำเร็จในด้านการเกษตร 3. ปีขาน ปีเสือ พระธาตุช่อแฮ มีความเชื่อว่าเป็นพระธาตุที่ไม่เคยถูกไฟไหม้ แม้จะผ่านเหตุการณ์ต่างๆ มามากมาย การได้มาสักการะจะช่วยให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง และมีอำนาจวาสนา สมดังชื่อช่อแฮที่แปลว่า ผ้าห่อพระศพ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความคุ้มครอง 4. ปีเถาะ ปีกระต่าย พระธาตุแช่แห้ง เชื่อกันว่าเป็นพระธาตุที่สร้างขึ้นโดยพญางู7ตัว ผู้ปกปักรักษาพระธาตุแห่งนี้ การได้มาสักการะจะช่วยให้มีผู้คนเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชู และประสบความสำเร็จในด้านการค้าขาย ดังตำนานที่เล่าขานถึงความรุ่งเรืองของอาณาจักรน่าน 5. ปีมะโรง ปีงูใหญ่ พระธาตุพระสิงห์ไม่เพียงแต่เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระอุรังคธาตุของพระพุทธเจ้าเท่านั้น แต่ยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ การได้มาสักการะจะช่วยให้มีสติปัญญาดี มีความสุขุมรอบคอบ และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน 6. ปีมะเส็ง ปีงูเล็ก พระธาตุดอยสุเทพ นอกจากความงดงามและทิวทัศน์ที่สวยงามแล้ว ยังมีตำนานเล่าขานถึงช้างเผือก ผู้เลือกสถานที่สร้างพระธาตุแห่งนี้ การได้มาสักการะจะช่วยให้มีชีวิตที่ราบรื่น ปราศจากอุปสรรค และมีแต่ความสุขความเจริญ 7. ปีมะเมีย ปีม้า พระธาตุชเวดากอง ถือเป็นหนึ่งในพระธาตุที่สำคัญที่สุดในโลก และเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธทั่วโลก การได้มาสักการะจะช่วยให้มีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่รู้จัก และประสบความสำเร็จในชีวิต ดังแสงทองแห่งพระธาตุที่ส่องประกายไปทั่วล่า 8. ปีมะแม่ ปีแพะ พระธาตุหริภุญชัย เชื่อกันว่าเป็นพระธาตุที่สร้างขึ้นโดย พระนางจามเทวี ผู้ก่อตั้งอาณาจักรหริภุญชัย การได้มาสักการะจะช่วยให้มีจิตใจสงบร่มเย็น และประสบความสำเร็จในด้านศิลปะ ดังความงดงามและอ่อนช้อยของศิลปะล้านนา 9 ปีวอก ปีลิง พระธาตุพนม นอกจากเป็นที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุของพระพุทธเจ้าแล้ว ยังมีตำนานเล่าขานถึงพญานาค ผู้ปกปักรักษาพระธาตุแห่งนี้ การได้มาสักการะจะช่วยให้มีสติปัญญาดี มีไหวพริบ และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน 10 ปีระกา ปีไก่ พระธาตุหลวง ถือเป็นสัญลักษณ์สำคัญของประเทศลาว และเป็นที่เคารพสักการะของชาวลาวทั่วประเทศ การได้มาสักการะจะช่วยให้มีเสน่ห์ เป็นที่รักของคนทั่วไป และประสบความสำเร็จในด้านการค้าขาย ดังความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรล้านช้างในอดีต 11 ปีจอ ปีสุนัข พระธาตุอินแขวน เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ด้วยลักษณะที่ดูเหมือนจะลอยอยู่กลางอากาศ การได้มาสักการะจะช่วยให้มีเพื่อนฝูงที่ดี คอยช่วยเหลือเกื้อกูล และประสบความสำเร็จในชีวิต ดังตำนานที่เล่าขานถึงความมั่นคง และแข็งแกร่งของพระธาตุแห่งนี้ 12 ปีกุล ปีหมู พระธาตุจอมกิติ เชื่อกันว่าเป็นพระธาตุที่สร้างขึ้นโดยพระเจ้าเมงราย มหาราชผู้ก่อตั้งอาณาจักรล้านนา การได้มาสักการะจะช่วยให้มีโชคลาภร่ำรวย และประสบความสำเร็จในด้านการเงิน ดังความมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์ของอาณาจักรล้านนาในอดีต การเดินทางไปสักการะพระธาตุประจำปีเกิด ไม่เพียงแต่เป็นการเสริมสร้างสิริมงคลให้กับชีวิตเท่านั้น แต่ยังเป็นการเดินทางเพื่อเรียนรู้ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และตำนานอันล้ำค่าของชาวล้านนาอีกด้วย ก็จบกันไปนะครับสำหรับความรู้เรื่องพระธาตุประจำปีเกิดหวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และความเพลิดเพลินจากเนื้อหาที่เรานำเสนอนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราในการผลิตเนื้อหาดีๆต่อไปในอนาคตแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ